เชิญฟังค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ อยากจะให้คุณแม่พูดถึงว่าความรู้สึกที่ได้ร้องเพลงของพ่อครูในทุกๆปีอะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะคืออย่างที่เรียนให้ทราบว่ารู้จักเพลงของพ่อท่านเนี่ยมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าที่รู้จักมาเนี่ยตอนไม่ทราบว่าพ่อพ่อท่านเป็นคนแต่งที่แน่ใจก็คือเอ่อเพลงฟ้าต่ำแผ่นดินสูงเพราะเราร้องได้ได้ขนาดเพลงนี้นะคะแต่เพลงอื่นเนี่ยก็ได้ยินคุณสุเทพร้องใครๆร้องอะนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าเพลงของพ่อท่านเนี่ยมีความหมายแล้วไม่คิดเลยว่าตอนที่ท่านเป็นฆราวาสท่านจะแต่งเพลงได้เพราะขนาดนี้มีความหมายดีขนาดนี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้ถามน้องเขาว่าพ่อท่านเนี่ย บวชตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เลยทราบว่าบวชปีหนึ่งสาม หนึ่งสามนี่ตอนนั้นเนี่ยปีลูกชายเกิดหนึ่งสามแล้วตอนที่เรามั่นเราแต่งงานท่านยังไปงานของเราอยู่นะคะก็เลยโอ้โหท่านแต่งแต่งงานเอ้ยท่านบวชมาเนี่ยห้าสิบสามปีแล้วนะอ่าเท่ากับอายุลูกชายอะนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้เพลงของท่านเนี่ยไปเผยแพร่เยอะๆแล้วก็สอนสอนด้วยเพลงนะคะคนที่จำจำเนี่ยตอนแรกอาจจะไม่ไม่ชินกับเนื้อเท่าไหร่แต่ยิ่งร้องไปแล้วรู้ว่า ทันสมัยมากเป็นเพลงที่ทันสมัยแล้วก็เป็นเพลงที่ให้ให้ความรู้สึกที่ดีให้คนสำนึกดีให้คนรู้จักผิดรู้จักชอบรู้จักสิ่งดีสิ่งชั่ว
ค่ะ
ได้ข่าวว่าจะทำคอนเสิร์ตเพลงของท่านปีนี้หรือปีหน้าดีใจมากเลยค่ะที่รายการ Golden Song และรายการเพลงเอกเนี่ยนะคะเขาได้นำเพลงอย่างเนี้ย แน่ใจเลยว่าหลายครั้งก็คงเอาเพลงของท่านพ่อมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้แหละที่เยาวชนเนี่ยที่เขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยแต่เขาสามารถร้องด้วยด้วยแนวของคนรุ่นเก่าถึงแม้จะมีความรู้สึกของเขาอิงเข้าไปแต่ไม่ได้ทำให้เพลงเสียเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายชอบเพลงเก่าอย่างเงี้ยนะคะจะทำให้เพลงของท่านพ่อหรือเพลงลูกกรุงอื่นๆเนี่ยยั่งยืนต่อไปแล้วก็หวังใจว่าเพลงพ่อท่านเนี่ยก็ นักร้องอาชีพเอาไปร้องเยอะมากเลยอัดแผ่นเสียงก็เยอะเพลงท่านแม้กระทั่งท่านแต่งเพลงสำหรับในภาพยนตร์ก็เยอะนะคะก็เลยคิดว่าจะอยากจะให้เพลงของท่านเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ยั่งยืนตลอดไปอีกนาน
ค่ะท้ายที่สุดอยากจะบอกอะไรถึงพ่อครูในทุกๆงานของอโศกลำลุกที่คุณแม่ได้มีโอกาสมานะคะ
<laughs> ก็อย่างว่าแหละค่ะคือท่านก็เหมือนรุ่นพี่นะที่ตอนที่ทำงานนะฮะพอท่านมาตรงนี้เนี่ยความสนิทสนมท่านก็ยังเรียกชื่อเล่นของเราอยู่นะฮะท่านเคยบอกว่าเพลงดอกนกยูงเนี่ยเออไม่มีใครร้องเหมือนนันทวันก็ใช่สิเพราะเราเป็นต้นฉบับอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้คนเชยชม งามคล้ายวิมานแมน ใบ อ่อนเกิดมีมาแทนงามใดใน จะเป็นเหมือนดอกนกยูง เพราะฉะนั้นความผูกพันของท่านเห็นท่านขับรถ ขับรถสปอร์ตของท่านนะชบาบานเนี่ยเราก็เห็นเดี๋ยวเขาชบาบานแล่นเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยความรู้สึกกับพ่อท่านเนี่ยก็คือว่าเหมือนเราจะพูดเราอาจจะพูดพูดไม่เต็มปากว่าท่านเป็นเป็นเพื่อนรุ่นพี่แต่ว่าเป็นที่เคารพบูชาของพวกช่องสี่บางขุนพรหม ทุกคนเห็นตรงกันนะเห็นด้วยกับที่ท่านเนี่ยลาที่ท่านได้ลาจากการเป็นฆราวาสแล้วมามามาเป็นมาเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับศาสนาหลายคนอาจจะคิดตรงข้ามแต่ว่ามีจำนวนมากเหลือเกินที่ได้เข้าถึงสิ่งที่ท่านได้ทำได้เห็นเนี่ยมาที่บ้านราชได้เห็นความเจริญเติบโตความกว้างใหญ่ไพศาลที่พ่อท่านได้ทำจะเป็นโรงปุ๋ยจะเป็นทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่า ท่านเนี่ยเป็นนักพัฒนาท่านไม่ใช่แต่สอนทางธรรมะอย่างเดียวท่านเป็นนักพัฒนาด้วย ก็ขอให้ท่าน มีอายุยืนนะคะเพราะท่านเนี่ยตอนนี้ท่านก็เหมือนเหมือนหนุ่มๆสมัยที่เรารู้จักหนุ่มๆเนี่ยนะก็อยากให้ท่านเนี่ยรักษาสุขภาพให้ท่านเป็นร่มโพร่มไทรเป็นเสาหลักของเอ่อของประชาชนในด้านธรรมะต่อไปอีกนานค่ะ ค่ะ